ครับมาดูการทำงานของสีโป๊ไฟเบอร์ สองห้าศูนย์ นะครับก็เหมือนเดิมครับของ HB Body นะครับก็จะมี batch การผลิตอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ที่กระป๋องเนี่ยก็จะเขียนบอก คู่มือการใช้การแห้งตัวนะครับอันนี้เป็นเนื้อของ Body Fiber นะครับเปิดมาก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีความข้นนะครับแล้วก็ใยไฟเบอร์เนี่ยไม่หนานะครับดูความข้นตัวนะครับจากการคว่ำนะครับดูความเนื้อนะครับ ก็สามารถคว่ำได้ไม่หล่นนะครับ มีความข้นตัวนะครับของสีโป๊ไฟเบอร์เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันครับ
ขั้นตอนแรกเราทำความสะอาดเหล็กให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนจะโป๊ทุกครั้งต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดด้วยนะครับผม
ใช้ผ้าเช็ดไม่ใช้น้ำยาความความสะอาดได้ไหม
อ่าได้แต่มันก็ ความสะอาดบอกไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าเนี่ยครับการทำความสะอาดที่ดีที่ถูกต้องนะครับ
อ่ะโอเค อ่า ก็คือใช้น้ำยาเช็ดคราบ เช็ดไปที่ชิ้นงานถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ผ้า
นี่ครับเราจะได้เช็คว่าเหล็กเราสะอาดหรือไม่สะอาดด้วยนะครับ
อ๋อต้องใช้ผ้าสีขาว
ครับนี่ครับ
เช็ดชู่ขาวนะ คราบที่หลุดออกมาเป็นอะไร
นี่ครับ อันคราบเหล็กที่รอย กระดาษทรายที่เราปั่นนะครับ
อ๋อถ้าทิ้งเอาไว้
พวกนี้ครับพวกนี้สาเหตุที่ทำหนึ่งอ่ะทำให้มันร่อนได้นะครับ
อืมถ้ามันทิ้งไว้ที่หน้าชิ้นงานนะโอเคพอเช็ดเรียบร้อยแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ครับใช่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับนะครับเราเช็ดจนกว่ามันจะไม่มีแล้วนะครับ
อันนี้ถือว่าสะอาดละ
เนี่ยสะอาดแล้วครับ
โอเค
โอเคครับ นี่ครับดูใยเขานะครับเป็นใยเป็นมีใยแต่ละเอียดนะครับ
น้ำยาเร่งก็ใช้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่อากาศด้วยแล้วก็ปริมาณที่เราใช้
ใช่ครับ นี่นะครับ
อันนี้ต้องตีให้ทั่วนะ ถ้าไม่ทั่วบางทีก็แห้งไหม
ไม่แห้งครับเขาจะแห้งไม่ดีแล้วก็การยึดเกาะจะไม่ดีครับโอกาส จะพองของเหล็กได้นะครับ
โดยเฉพาะน้ำยาเร่งเนี่ยถ้าแนะนำได้เนี่ยให้เก็บในที่ร่มนะเพราะว่ากลัวแดดกลัวความร้อนถ้าเอาไปไว้ในห้องที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยน้ำยาก็จะมีอายุการใช้งานได้มากขึ้น
ครับ ใช่ครับ นะครับ เที่ยวแรกนะครับแนะนำให้รีดให้เข้ากับเนื้อเหล็กเลยนะครับนะครับ
เรารีดธรรมดาไม่ได้เหรอเที่ยวแรก
รีดธรรมดามันจะเป็นฟองอากาศความการยึดเกาะมันจะไม่ดีนะครับ
อ่าฮะ เท่ากับว่าเราต้องการกดเข้าไปในหลุมอากาศ
ใช่ครับที่รอย
หรือว่ารอยเหล็กอยู่ข้างล่าง
รอยเหล็กรอยยับเนี่ยครับรีดประมาณนี้นะครับเที่ยวแรกเลยครับเนี่ย
จริงๆมองเกือบไม่เห็นนะแต่เราก็ต้องทำนะ
ใช่ครับต้อง
เพราะอะไร
เพื่อให้เนื้อไฟเบอร์เข้าไปในเหล็กครับในกรณีที่มีปะผุมีรูนะครับ
ดูตามด
ดูตามว่าถ้ามันเป็นฟองอากาศโอกาสที่มันพองบางครั้งไปขัดน้ำหรือมันมีความชื้นเข้าไปได้มันจะพองขึ้นมาก็ได้ครับ
อืม อันนี้คือทำเบื้องต้นละ
เบื้องต้นคือ
รีดรีดรีดเก็บตามมด
เที่ยวแรกครับ
รีดเก็บหลุม
เก็บความละเอียดให้มันแน่นกับพื้นผิว
โอเคพอทิ้งเที่ยวแรกนานไหมกว่าจะไปเที่ยวสอง
ก็แห้งเราก็โป๊ได้เลยครับ
ประมาณประมาณ
สามสามถึงห้านาทีครับ
สามถึงห้านาทีเดี๋ยวเราจะติดกระดาษกาวเพื่อเพื่อจะเช็คความหนานะ
ตอนนี้เที่ยวสองเราสามารถปล่อยได้เลยครับหลังจากเที่ยวแรกเราติดเรียบร้อยแล้วครับรีดติดแล้วครับเที่ยวสองเราปล่อยได้เลยนะครับ
อ่ะ ก็คือเรียกว่าโป๊ปล่อย
ใช่ครับนี่ครับ
โอเค อย่างนี้เวลาเหล็กที่เป็นหลุมลึกๆแผลใหญ่ๆเนี่ยเราก็ปล่อย
ปล่อยครับ
ก็จะทำให้กลบเร็ว
ใช่ครับ
กลบเร็วแล้วก็งานก็จบเร็วนะถ้าอย่างนี้ แล้วอย่างนี้รอแห้งนานไหม
ก็ แห้งขัดหรือแห้งอันนี้ครับผม
เอ่อแห้งขัด
แห้งขัดไม่เกินสิบห้านาทีครับผม
สิบห้านาทีอ๋อ ซึ่งตรงนี้อันนี้เที่ยวสองเสร็จละ
เสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเราจับเวลาภายในสิบห้านาทีนะ โอเคเดี๋ยวเราตั้งนาฬิกาสิบห้านาทีดูการยึดเกาะกับการแห้งตัวนะครับ นี่หลังจากโป๊ไปแล้วประมาณ สองถึงสาม นาทีอันนี้ต้องดึงกระดาษกาวก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะดึงกระดาษกาวไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเทคนิคดึงกระดาษกาวขึ้นนะครับ อันนี้ให้ดูเรื่องอะไรครับเทคนิค
ความหนานะครับที่เราจะปล่อยไว้แล้วเขาก็จะมีใยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมาเช็คความแข็งดูอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋ออันนี้คือความหนาของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟิล์มที่เขาหนาขึ้นมานะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีความหนาตัวค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ ดูดูใยไฟเบอร์เขาจะไม่เป็นตามมดนะเขาจะเป็นใยนะครับแต่เขาจะไม่เป็นรูนะครับ
อืม ไม่มีรูตามดข้างใน
ไม่ไม่มีครับ
อืมอันนี้แค่เที่ยวเดียวนะถ้าพูด
ใช่ครับก็
สามารถทำได้หนากว่านี้อีกไหม
หนากว่านี้ได้ครับปล่อยได้อีกครับผม
เออก็เที่ยวที่สองก็ถมเข้าไป
ในกรณีงานช้ำเป็นหลุมเป็นรอยยับสามารถปล่อยได้หนากว่านี้ครับ
อ่า โอเคแต่เที่ยวแรกกับเที่ยวสองเนี่ยจะต้องให้เที่ยวแรกแห้งก่อน
ใช่ครับ
ไม่สามารถถมเข้าไปทีเดียวเป็นก้อนได้
ไม่ได้ครับ
ก็จะเหมือนเทซีเมนต์ถ้าซีเมนต์ไม่แห้ง
ครับ
มันก็จะยุบตัวได้
ยุบตัวแล้วมีการโอกาสพองข้างข้างในไม่แห้งด้วยครับ
อ่าก็ต้องทำแบบเราก็คือว่าเที่ยวแรกให้แห้งก่อน
ใช่
แล้วก็ทำเที่ยวสอง
ครับ
ถ้าอยากหนาเท่าไหร่ก็พักเที่ยวแล้วก็ทำไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเราจับเวลาสิบห้านาทีนะครับแล้วดูการยึดเกาะของเขานะครับ
ครับ
ครับตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณสิบห้านาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีนะเดี๋ยวเทคนิคทำอะไรให้ดูครับ
ผมจะขูดการยึดเกาะความแข็งของเลกเกอร์นะครับเผื่อ
อ่า อันนี้คือแห้งแล้วใช่ป่ะ
ถ้า แห้งแล้วครับ
อย่างนี้คือแห้งแล้ว
ถ้าเขาไม่เกาะเนี่ยเขาจะออกเป็นแผ่น
อ่าเดี๋ยวลองทำดิว่าเกาะไหม
นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
อ๋ออย่างนี้คือเกาะแล้ว
เกาะเกาะเลยครับ
อย่างนี้คือเกาะแล้ว
แข็งครับ
คือ เอ่อไม่หลุดต่อเนื่องเขาเรียก
ไม่หลุดต่อเนื่องครับ
อย่างนี้คือเกาะ
นี่ครับ
ในเวลาสิบห้านาที
ครับเนี่ยเขาจะออกถ้าถ้าเขาร่อนเขาจะออกเป็นแผ่น
โอเคเท่าอย่างนี้ก็เท่ากับว่าการยึดเกาะภายในสิบห้านาทีเนี่ยทำงานต่อได้ละ
ทำงานต่อได้ครับ